สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ กลุ่มเกษตรกรทำนาหนองเยดา และกลุ่มเกษตรกรทำนาโคกหม้อจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่เขามีการรวมกลุ่มกันอย่างเข้มแข็งนะคะทำให้สามารถฝ่าฟันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาภัยแล้ง
อืม
วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านมาได้นะคะ โดยที่มีกรมส่งเสริมสหกรณ์คอยให้คำแนะนำนะคะแล้วก็แนวทางในการช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกร เราไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ กลุ่มเกษตรกรทำนาหนองเยดาและกลุ่มเกษตรกรทำนาโคกหม้อจังหวัดอุทัยธานีได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์หรือเงินกู้ยืมกพสในการเสริมสร้างความเข้มแข็งและการประกอบอาชีพ
กรมมีเงินส่งเสริมให้เกษตรกรได้ กู้ให้ไปใช้ ซื้อปัจจัยการผลิต ของกลุ่มเกษตรกร อีกประมาณ ห้าแสน บาทก็ส่งเสริมให้เกษตรกร ไปกู้เงินส่วนนี้อีก จำนวน ยี่สิบแปด ราย นะครับเอาไปซื้อปุ๋ยซื้อ วัสดุอุปกรณ์ที่ทำการเกษตร บางส่วน
ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยนะฮะได้ มาแนะนำนะฮะให้กู้ให้ ขอทุนนะจากพัฒนาสงเคราะห์นะครับ ก็ได้เงินมาห้าแสนนะฮะได้เงินมาห้าแสนคราวนี้เราก็มาประชุมกันว่าเราจะทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้สมาชิกไป สิบแปดรายนะดอกเบี้ยร้อยละสามบาทเพื่อมาบริหารจัดการในในกลุ่ม
เป็นผลดีมากเลยใช่แหละเพราะเราไปกู้เงินที่อื่นมามันดอกเบี้ยมันแพงใช่ไหมเพราะอันนี้มันเก็บ ต่อปีใช่ป่ะ ที่เนี่ย ไม่สูงมากค่ะต่อปี
แต่จากเหตุการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ภัยแล้ง ทำให้เกษตรกรประสบปัญหาไม่สามารถปลูกข้าวและส่งขายได้ กองทุนพัฒนาสหกรณ์จึงมีนโยบายให้เกษตรกรพักชำระหนี้จ่ายเพียงแค่ดอกเบี้ยเท่านั้น และเพื่อเป็นการสร้างรายได้ทดแทน ทางกลุ่มเกษตรกรทำนาหนองเยดา ยังได้มีการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมอื่นร่วมด้วย
เราก็สนับสนุนเรื่องปลูกผักบางคนถนัดเรื่องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ เราก็สนับสนุน มือเพื่อเป็นอาชีพเสริม ก็ จากที่ เขาเคยอยาก แย่นะจากค่าใช้จ่ายไม่ค่อยพอ ในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย พอส่งเสริมเขาอะไรเขาก็เหมือนว่า เขาก็ดีขึ้น เหมือนจาก ผักพวกพวก ไข่พวกอะไรเงี้ยอย่างสนับสนุนเลี้ยงไก่ใช่ไหม ก็ไข่เขาก็ไม่ต้องซื้อแหละเหลือจากรับประทานเขาก็ขายได้อะไรเงี้ย
ทางด้านกลุ่มเกษตรกรทำนาโคกหม้อก็ประสบปัญหาดังกล่าวไม่ต่างกัน และทางกลุ่มก็ได้เลือกที่จะส่งเสริมการปลูกพืชผักผลไม้ควบคู่ไปกับการทอผ้า
เนื่องจาก จะเป็นโควิดก็ดีนะภัยแล้งก็ดี สารพัดนะมาโจมตีสมาชิกเราแต่ครั้นี้ บังเอิญนะฮะเรามี จุดเด่น นะครับ สมาชิกมีความเข้มแข็งแล้วก็สามัคคีนะครับก็เลยให้แม่บ้านก็สามารถปลูกผักก็เลยลองทำเองนะให้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ก็เลยผมก็เลยมาปลูกมะพร้าวมะขามแป้นฝักใหญ่น้อยหน่ายมะม่วงไว้รอบนาแล้วก็ขุดถ้าเกิดผมสำเร็จนะก็ได้ให้สมาชิกเข้ามาดูว่าเออ เราเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะให้ทางแม่บ้านเนี่ย ทำในเรื่องของการทอผ้าแล้วก็อาชีพเสริมต่างๆนะครับเพราะว่า ชาวบ้านโคกหม้อเนี่ยแม่บ้านทางเกษตรเนี่ย มีทางวัฒนธรรมที่ถนัดในเรื่องของการทอผ้ากันอยู่แล้วก็ได้ทำสนับสนุนให้ทางแม่บ้านส่งเสริมอาชีพเสริมตรงนี้ซึ่งเป็นรายได้เสริมที่ค่อนข้างจะ เป็นรูปธรรมนะครับได้ดีพอสมควร
เขาจะมีออเดอร์เข้ามา จากคนที่ระดับสูงๆอะค่ะ แต่อันนี้ก็คืออย่างของพื้นพื้นบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็พอซื้อได้มันจะละเอียดมากแล้วก็ราคาก็จะสูง ราคามันก็จะอยู่ประมาณสี่แสนถึงห้าแสนนะแต่ก็รายได้มันก็ดีอ่ะมันเป็นรายได้เสริมที่จะมาเอามาจุนเจือครอบครัวช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยเขาคือเราทำอะไรไม่ได้เราไปออกไปข้างนอกไม่ได้แล้ว ก็คือเราทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีรายได้เสริมขึ้นมา
ก็ส่วนใหญ่ ก็ต้องต้องขยัน นะต้องขยันและอดทนนะต่อสู้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราก็ต้องไปด้วยกันต้องฝ่าฟันสิ่งวิกฤตนี้ให้ได้เราก็มาช่วยสมาชิกตรงนี้ ให้สมาชิก ได้หายใจได้อีกเฮือกนึงก็ต้องช่วยเหลือช่วยช่วยเหลือสมาชิกอย่างนี้ไปนะครับ
กลุ่มเกษตรกรทำนาหนองเยดาและกลุ่มเกษตรกรทำนาโคกหม้อจังหวัดอุทัยธานีเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นถึงอุดมการณ์สหกรณ์ในเรื่องการช่วยตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้สมาชิกเกิดความเข้มแข็งสามารถแก้ไขปัญหาผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งและสถานการณ์โรคระบาดไปได้ด้วยดี
นี่แหละค่ะการรวมกลุ่มของสหกรณ์หรือว่าของสมาชิกนะคะเป็นการสร้างความเข้มแข็งแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถให้สมาชิกนั้นเข้าถึงแหล่งเงินทุน
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพที่สำคัญมีรายได้ที่มั่นคงด้วยค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่ทำให้เกษตรกรยิ้มได้นะคะ
อืม
และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ บุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้มาประชุม ชี้แจง และก็มาดูปัญหาต่างๆน้ำท่วมในเขต จังหวัดนครราชสีมา และมีตัวแทนแต่ละอำเภอมาร่วมฟังในการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้อะไรบ้าง ข้อแรกก็คือว่าเราได้เห็นแล้วได้ให้ทางจังหวัดออกไปสำรวจเวลานี้มีน้ำท่วมเสียหายประมาณ สองแสน กว่าไร่ นะครับในการที่จะเยียวยามันมีแต่ละกรมดูแลอยู่แล้วในเบื้องต้นในเบื้องต้นก็จะให้กรมส่งเสริมเนี่ยชี้แจงว่าให้อะไรบ้าง แล้วก็กรมปศุสัตว์ให้อะไรบ้างสั้นๆให้พี่น้องเกษตรกรฟังจากเจ้าของเลย นะครับแล้วเราจะปล่อยน้ำให้ทำนาอีกในเขตชลประทานคือลำพระเพลิงในเขตปักธงชัยโชคชัยนะครับดังนั้นวันนี้เป็นการแก้ปัญหาเป็นภาพรวมร่วมกันทุกอย่าง ก็ขอว่าอย่างเดียวให้เกษตรกรรีบไปแจ้งกับให้กับเกษตร ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบว่ารับปัญหาอะไรบ้าง รัฐบาลยินดีสนับสนุนทุกอย่างพร้อมกันนั้นยังมีโครงการเสริมรายได้ให้อีก